นี่เป็นมุมมองจากด้านบนนะครับ ด้านหน้ารถนะครับ จะเห็นว่าตัวพื้นแร็คนะครับ คุมมาที่หัวเก๋งด้านหน้าเนี่ย ประมาณหนึ่งเมตรครับ แล้วก็คุมไปที่ท้ายกระบะอีกหนึ่งเมตรนะครับ รวมก็สองเมตรครับ กว้างอยู่เมตรยี่สิบหกครับ กางเต็นท์นอนได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เขามีรูฟท็อปเต็นท์อยู่แล้วครับ ที่จะมาวางบนนี้ บรรทุกของได้ครับ รับน้ำหนักได้เลยครับ สี่ร้อยกิโลสบายๆครับ อันนี้มุมด้านหลังนะครับ หลังจากใส่รูฟท็อปเต็นท์เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เวลาเราจะกางเต็นท์นะครับ เราสามารถขึ้นไปเหยียบบนกระบะนะครับ แล้วก็ปลดล็อกช่วยกางเต็นท์ได้เลยครับ สวัสดีครับ Tony Spark ครับ วันนี้ก็มีรถมารีวิวให้ดูกันอีกแล้วครับ วันนี้ไม่ใช่รถตู้นะครับ เป็นรถกระบะครับ นี่ครับ คันข้างหลังนี่เลยครับ อันนี้ลูกค้าใส่ แร็คหลังคานะครับ ก็ใช้บรรทุกของได้ครับ แต่ว่าลูกค้าจะวางรูฟท็อปเต็นท์ด้วยฮะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวงานกันเลยครับ นี่ครับ Hilux Vigo โฟร์ Wheel นะครับ คันนี้พี่เขาอยากใส่แร็คหลังคานะครับ เพื่อที่ไว้บรรทุกของได้นะครับ แล้วก็วางรูฟท็อปเต็นท์ได้นะครับ อันนี้ภาพรวมๆด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดที่ตัวงานกันครับ เดี๋ยวให้ดูมุมด้านข้างก่อนนะครับ นี่ฮะ อันนี้ตัวแร็คก็จะคุมมา ที่ท้ายกระบะนะครับ หนึ่งเมตร แล้วก็คุมไปที่หัวเก๋งหนึ่งเมตรนะครับ ไม่ได้คุมยาวมาจนถึงสุดขอบกระบะนะครับ เพราะตรงนี้เราจะมีเว้นพื้นที่ไว้นะครับ เพื่อที่เวลาเราขึ้นไปยืนครับ บนกระบะแล้วเรายังสามารถหยิบของขึ้นไป วางบนแร็คได้ครับ ถ้ามาชิดถึงข้างหลังเลยนี่ต้องใช้บันไดนะครับ เวลาปีนขึ้นไปเก็บของวางของนะครับ นี่เป็นมุมมองจากด้านบนนะครับ ด้านหน้ารถนะครับ จะเห็นว่าตัวพื้นแร็คนะครับ คุมมาที่หัวเก๋งด้านหน้าเนี่ย ประมาณหนึ่งเมตรครับ แล้วก็คุมไปที่ท้ายกระบะอีกหนึ่งเมตรนะครับ รวมก็สองเมตรครับ กว้างอยู่เมตรยี่สิบหกครับ กางเต็นท์นอนได้ครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่เขามีรูฟท็อปเต็นท์อยู่แล้วครับ ที่จะมาวางบนนี้ บรรทุกของได้ครับ รับน้ำหนักได้เลยครับ สี่ร้อยกิโลสบายๆครับ อันนี้มุมมองด้านบนจากด้านท้ายนะครับ ก็จะเห็นชัดนะครับ ตรงที่ตัวแร็คยื่นมาคุม ท้ายกระบะอยู่หนึ่งเมตรนะครับ แล้วก็จะเหลือพื้นที่ต่อมาอีกประมาณห้าสิบเซนนะครับ ซึ่งเราสามารถขึ้นไปยืนบนนี้ได้ครับ แล้วก็ยกของขึ้นไปไว้บนแร็คได้ โดยที่ไม่ต้องใช้บันไดสูงๆปีนขึ้นจากพื้นขึ้นไปนะครับ นี้มุมมองด้านบนตรงด้านท้ายนะครับ จะเห็นได้ชัดนะครับ ตรงส่วนที่ ตัวแร็คยื่นมาในกระบะนะครับ แต่ว่าไม่ยื่นมาจนสุดขอบกระบะนะครับ จะเหลือพื้นที่อีกประมาณห้าสิบเซนนะครับ ให้เรายืนข้างบนนี้ได้ครับ แล้วก็หยิบของสัมภาระขึ้นไปวางข้างบนตัวแร็คได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องใช้บันไดสูงๆปีนขึ้นจากพื้นนะครับ นี่เป็นมุมมองด้านบนจากหน้ารถนะครับ ด้านหน้าของตัวแหลกไม่มีขอบรั้วนะครับ จะมีแค่ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นมุมมองจากด้านท้ายนะครับ เปิดกระบะให้ดูนะครับ จะเห็นความสูงของตัวแหลกครับ ตัวแหลกก็จะสูงจากขอบกระบะขึ้นไปประมาณหกสิบเซนครับ ตัวพื้นแหลกเนี่ยจะสูงจากหลังคาประมาณห้าเซนนะครับ เพื่อความสะดวกในการล้างรถนะครับ มือจะสามารถ ยื่นเข้าไปข้างในได้นะครับ ไปล้างเช็ดข้างในได้นะครับ แล้วก็คนนี้สามารถเข้าไปนั่งข้างในได้ครับ ไม่ติดหัว มอไซค์คันเล็กๆบางทีเอาใส่เข้าไปได้นะครับ ในกระบะใต้ท้องแหลกนะครับ อันนี้ดีเทลของตัวแหลกข้างในนะครับ อันนี้ตรง ขอบทั้งสองข้างนะครับ ด้านซ้ายด้านขวาก็จะมีเป็นรั้วนะครับ เป็นรั้วตะแกรงไว้ให้นะครับ เวลาที่เราใส่ของครับ ก็จะได้วางขึ้นไปเป็น กันตกได้ครับ แล้วก็อนาคตเนี่ยเราสามารถเอาแผ่นแม็กแท็กหรือว่าถังน้ำมันเนี่ยมายึดติดเข้ากับส่วนตรงนี้ได้นะครับ ตอนนี้ก็เอา rooftop เต็นท์กับ awning ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ ตัว rack นะครับ ถ้าเราถอด rooftop เต็นท์ออกก็ใช้บรรทุกได้ครับ หรือว่าเอาเต็นท์พื้นนะครับ ขึ้นไปกางได้นะครับ แต่นี้พี่เขาใส่ rooftop เต็นท์นะครับ ก็สามารถขึ้นไปวางเกาะบน rack ได้เลยครับ นี่ครับรายละเอียดใกล้ๆ ระหว่างพื้น rack กับท้องของเต็นท์นะครับ จะมีช่องว่างอยู่ประมาณสิบกว่าเซนนะครับ ตรงนี้เราสามารถเอาของชิ้นที่ไม่ใหญ่นะครับ หรือว่ายาวๆเล็กๆนะครับ สอดเข้าไปเก็บได้นะครับ แล้วก็มี awning นะครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูด้านข้างครับ นี่ฮะ อันนี้มุมด้านหลังนะครับ หลังจากใส่ rooftop เต็นท์เข้าไปแล้วนะครับ อันนี้เวลาเราจะกางเต็นท์นะครับ เราสามารถขึ้นไปเหยียบบนกระบะนะครับ แล้วก็ปลดล็อกช่วยกางเต็นท์ได้เลยครับ นี่ครับ เพราะว่าจะมีที่ว่างนะครับ ตัว rack จะไม่มาถึงตรงสุดขอบกระบะพอดีนะครับ เราสามารถขึ้นไปยืนนะครับ แล้วก็ ไปปลดล็อกเต็นท์แล้วก็กางเต็นท์ได้เลยครับ หรือถ้าเราไม่มีเต็นท์นะครับ เราก็สามารถยืนแล้วก็หยิบของที่จะบรรทุกนะครับ ขึ้นไปวางบน rack อีกทีหนึ่งได้ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องยกแล้วปีนขึ้นสูงๆจากพื้นขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้สั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีภาพสวยๆให้ชมกันท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ใครสนใจงานนะครับ มีเบอร์โทรติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ ใครชื่นชอบช่วยกดไลค์ถูกใจช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในคลิปต่อๆไปในคันต่อๆไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ